รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ แม้ว่าในสมัยอยุธยาประเทศสยามจะไม่ได้ห้ามชาวต่างชาติเข้ามาเผยแผ่ศาสนา มิได้ตั้งข้อรังเกียจเช่นประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้ จึงทำให้มีฝรั่งและชาวต่างชาติเข้ามาเผยแผ่ศาสนาทำการค้าและตั้งรกรากในประเทศไทยเป็นอันมาก ทั้งจีน ญี่ปุ่น โปรตุเกส อังกฤษ ฮอลันดา ฝรั่งต่างชาติเหล่านี้นำพาสิ่งน่าตื่นตาตื่นใจ ภาพของความสวยหรู ร่ำรวยโก้เก๋ บิดามารดาหญิงชาวสยามบางคนจึงอยากยกบุตรสาวของตนให้แต่งงานกับชาวต่างชาติ จริงอยู่เราเปิดกว้างสำหรับการเข้ามาค้าขายเจริญสัมพันธไมตรี แต่กับการที่หญิงชาวสยามจะแต่งงานหรือแม้เพียงร่วมหลับนอนกับชาวต่างชาติต่างศาสนานั้น กลับเป็นเรื่องต้องห้าม มีความผิด เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องความรักเท่านั้น แต่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเกี่ยวข้องกับอธิปไตย ความมั่นคงปลอดภัยของแผ่นดิน ในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรส ปีพุทธศักราช 2157 มีพระราชดำริในเรื่องนี้ว่า หญิงไทยที่ได้สามีต่างชาติ บุตรที่เกิดมามักถือสัญชาติตามบิดา และเมื่อโตขึ้น บิดาก็พาบุตรกลับไปประเทศนั้น จะเป็นอันตรายต่อบ้านเมือง เนื่องจากหญิงนั้นและบุตรอาจเปิดเผยความลับสำคัญเกี่ยวกับกำลังการป้องกันแผ่นดินให้สามีรู้ จึงมีพระบรมราชโองการให้ออกกฎหมายลักษณะอาญาหลวงเพื่อควบคุมและจำกัดสิทธิในการสมรสของสตรี ความว่า แลไพร่ฟ้าขอบขันธเสมาทุกวันนี้ ประกอบด้วยราคะ โทสะ โมหะ โลภะ มิได้กลัวต่อบาปและละอายแก่บาป เห็นนานาประเทศ ฝาหรั่ง อังกฤษ กัปปิตัน วิลันดา คุลา ชวา มลายู แขกกวยแกว ประกอบด้วยทรัพย์สมบัติเป็นอันมาก แลไทยมอญทุกวันนี้ ยกลูกสาวหลานสาวให้เป็นเมียมิจฉาทิฐิ ถือผิดเป็นชอบ และละฝ่ายสัมมาทิฐิเสีย และบุตรอันเกิดมานั้นก็ถือเพศไปตามพ่อ ก็จะพากันไปอบายภูมิเสีย และมันจะเอากิจการบ้านเมืองไปแจ้งแก่นานาประเทศฟัง พระองค์พร้อมด้วยมุขมนตรี จึงมีพระราชโองการมาพระบัณฑูรดำรัสสั่งแก่ขุนศรีนพรัตนราชโกษาธิบดีอภัยพิริยะกรมพาหุ ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาไว้ว่า แต่นี้สืบไปเมื่อหน้า มาตราหนึ่ง ราษฎรข้าแผ่นดินชายหญิงไทยมอญบ่มิยาบบ่มิกลัวพระราชอาญา พระราชกำหนดกฎหมายเห็นพัสดุเงินทองของมิจฉาทิฐิอันมาค้าขายแต่นานาประเทศ นอกด่านต่างแดน แลยกลูกสาวหลานสาวให้เป็นเมียฝรั่ง อังกฤษ วิลันดา ชวา มลายู อันต่างศาสนา แลให้เข้ารีดถืออย่างมิจฉาทิฐิ ข้าศึกศัตรูหมู่ร้าย ท่านให้ลงโทษ6สถาน สถานหนึ่งคือให้ฟันคอริบเรือน สถานหนึ่งคือให้จำใส่ตรุไว้จนกว่าจะตาย สถานหนึ่งคือให้ริบราชบาทและเอาตัวลงหญ้าช้าง สถานหนึ่งคือให้ไหมจตุรคูณ สถานหนึ่งคือให้ไหมทวีคูณ อย่าให้เยี่ยงอย่างกัน เหตุใดจึงกล่าวดังนี้ เหตุว่าพ่อมันดังพืชผลหว่านลงเหนือแผ่นดินจะเป็นพืชผลสืบไป ฝ่ายพ่อมันจะเอากิจการบ้านเมืองไปแจ้งแก่นานาประเทศ นานาประเทศบรรลุแล้ว มันจะคิดมาเบียดเบียนพระนครธานีขอบขันธเสมา พระพุทธศาสนาก็จะพลอยเศร้าหมองไป กฎหมายลักษณะอาญาหลวงสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสนั้น มีบทลงโทษเฉพาะความสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงาน แต่ต่อมา ณ วันอาทิตย์ เดือน 6 แรม 7 ค่ำ ปีเถาะ พุทธศักราช 2116 สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี ได้ทรงตราพระราชกำหนดให้มีโทษครอบคลุมถึงหญิงชายที่ซ่องเสพด้วยชาวต่างชาติ ก็มีโทษประหารความว่า ด้วยสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาดำรัสเหนือเกล้า สั่งว่าทุกวันนี้ แขกฝรั่งอังกฤษคุลามลายูนานาประเทศเข้ามาสู่พระบรมโพธิสมภารเป็นอันมาก แต่นี้สืบไปเมื่อหน้า ห้ามอย่าให้ไทยมอญลาวลักลอบไปซ่องเสพเมถุนธรรมด้วยแขกฝรั่งอังกฤษคุลามลายู ซึ่งถือฝ่ายมิจฉาทิฐิ เพื่อจะให้ผู้ราษฎรไปสู่อบายทุกข์ ให้อยู่ตามสัมมาทิฐิ อย่าให้ละคนปนกัน ฝ่ายเจ้าหมู่มูลนายจะได้บ่นแผนกแจกหมู่ไพร่หลวงตรากฎปานแผนกสำหรับแผ่นดินสะดวก ถ้าผู้ใดมิฟังลักลอบไปซ่องเสพเมถุนธรรมด้วยผู้ถือมิจฉาทิฐิ พิจารณาสืบสาวจับได้จะเอาตัวผู้ซึ่งไปซ่องเสพด้วยมิจฉาทิฐิเป็นโทษถึงสิ้นชีวิต ฝ่ายพ่อแม่ญาติพี่น้องซึ่งมิได้ห้ามปรามเป็นโทษด้วยตามไกลแลใกล้ นั่นคือกฎหมายในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ลงรายละเอียดว่าการที่หญิงชายชาวไทยมอญลาวได้สามีภรรยาต่างชาตินั้นส่งผลกระทบต่อการเกณฑ์แรงงานไพร่สม เพราะคนเหล่านั้นจะกลายเป็นคนในบังคับต่างชาติไป และได้เพิ่มโทษโดยกำหนดให้ลงโทษผู้ที่ลักลอบได้เสียหลับนอนกับชาวต่างชาติต่างศาสนาถึงประหารชีวิต รวมทั้งให้ถือว่าญาติพี่น้องที่ไม่ได้ห้ามปรามมีความผิดด้วย